เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันพรรณสิริ กุลนาถศิริสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยพรรคเพื่อไทย ในวาระรายงานผลการพิจารณาศึกษาแนวทางการแยกกัญชงออกจากกฎหมายว่าด้วยกัญชา และการควบคุมการใช้พืชกระท่อมค่ะ ในเบื้องต้นดิฉันขอชื่นชมคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขค่ะที่ทำงานได้รวดเร็วนะคะประชุม3ครั้งนะคะเลือกหน่วยงานที่มีความรู้4หน่วยงานนะศึกษาดูงานเพียง1ครั้งก็สามารถสังเคราะห์ข้อมูลได้อย่างกระชับแล้วก็ชัดเจนค่ะ ดิฉันเองนะคะไม่ได้ปลูกกัญชากัญชงไม่มีส่วนร่วมในระบบการแพทย์และสาธารณสุขตลอดจนในแวดวงธุรกิจใดๆค่ะ แต่ดิฉันสนใจที่จะศึกษาเรื่องนี้เพราะเล็งเห็นประโยชน์และคุณค่านะคะของพืชกัญชากัญชงค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในประการแรกกัญชงในฐานะที่เป็นพืชวัฒนธรรม และเศรษฐกิจของกลุ่มชาติพันธุ์นะชาวม้งหรือชาวม่างนี่ค่ะ ในส่วนที่2ค่ะ กัญชงที่เรียกว่าเฮมนี่นะคะเป็นพืชเศรษฐกิจมูลค่าสูงนะคะที่เส้นใยคุณภาพเปลือกก็สามารถเป็นเฮมคลีตน้ำมันในเมล็ดตลอดจนเมล็ด superfood และที่สำคัญยิ่งค่ะ CBD นะคะมีประโยชน์มากในภาคอุตสาหกรรมสุขภาพแล้วก็เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ทั้งหลายเหล่านี้ค่ะนะในฐานะในรัฐบาลที่ผ่านมาดิฉันเป็นประธานอนุกรรมาธิการ การศึกษาการใช้ประโยชน์จากพืชกัญชง ได้ไปศึกษาดูงานที่กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ มีผลผลิตนะคะผลิตภัณฑ์จากกัญชงมากมายนับพันชนิดค่ะ ดังนั้นในประเด็นของกัญชงดิฉันมองว่ามีประโยชน์และคุณค่าสูงมาก ในส่วนของกัญชาค่ะ THC มีประโยชน์ทางด้านการแพทย์แล้วก็สุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาระบุว่าผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นทะเบียนเป็นสมุนไพรแล้วมีถึง98ตำรับ ระบุว่ามีผู้ได้รับอนุญาตนะคะในการที่จะผลิตสมุนไพรมากกว่า90รายการ ผลิตเป็นอาหารมากกว่า570รายการ และผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะราว 2,000 รายการ ดังนั้นพืชทั้งสองชนิดมีประโยชน์มากขึ้นอยู่กับการจะเลือกใช้อย่างไร อย่างไรก็ตามค่ะรายงานสรุปว่าไม่ควรแยกกัญชงออกจากกฎหมายว่าด้วยกัญชาโดยมีเหตุผล4ประการดิฉันมีข้อคิดเห็นดังนี้ค่ะ ในประการที่1ค่ะกัญชาและกัญชงไม่สามารถแยกทางกายภาพด้วยตาเปล่า ต้องแยกด้วยปริมาณสารแคนนาบินอยด์ในห้องปฏิบัติการค่ะ ท่านประธานค่ะและเพื่อนสมาชิกค่ะ ในปัจจุบันนี้ค่ะมีข้อมูลการศึกษาค้นคว้า ในเรื่องของการผลิตอุปกรณ์และเครื่องมือในการแยกปริมาณสารแคนนาบินอยด์ จากการประยุกต์ใช้นะคะความรู้ด้านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อตรวจหาสารประกอบดังกล่าว นะคะราคาก็ไม่แพงมากนัก อีกทั้งมีความพยายามนะคะที่จะคิดค้นเครื่องมือในการตรวจหาสาร THC ที่มีปริมาณเพียงเล็กน้อยจากลมหายใจเขาทำกันได้แล้วค่ะ ในประการที่2นะคะ จากบทสรุปผู้บริหารบอกว่ากัญชาและกัญชงมีต้นกำเนิดจากพืชชนิดเดียวกันผสมกันได้ สายพันธุ์เดียวกันปริมาณคานาบินอยด์ก็อาจแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมค่ะ ฉันมีข้อมูลกรณีตัวอย่างจากต่างประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดาสามารถแยกกัญชาและกัญชงออกจากกันโดยระบบการควบคุมการปลูกจากเมล็ดพันธุ์ที่ขึ้นทะเบียนแล้วค่ะ มีพันธุ์ของกัญชงที่ขึ้นทะเบียนนะคะในต่างประเทศมากกว่า80สายพันธุ์ที่มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ที่ยังคงให้ปริมาณ THC และ CBD ในเกณฑ์ที่กำหนด สำหรับประเทศไทยค่ะจากข้อมูลในเดือนเมษายน 2567 นะคะข้อมูลใหม่ๆเลยค่ะ สำนักคุ้มครองพันธุ์พืชกรมวิทยาศาสตร์การเกษตรกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ทำการรับรองพันธุ์พืชกัญชงค่ะ ที่มีค่า THC น้อยกว่า1% นะ จำนวน34สายพันธุ์ค่ะ ถ้าเราใช้เป็นเกณฑ์การควบคุมในการปลูกโดยเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมฉันคิดว่ากลไกของการแยกกัญชาและกัญชงก็อาจจะเป็นช่องทางที่ดีขึ้น34สายพันธุ์นะคะสำนักสวพสสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนนะคะก็ได้ค้นคว้าและก็เป็นที่ยอมรับในสายพันธุ์ RPF 1 ถึง RPF 4 ในส่วนของภาครัฐค่ะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะพัฒนาสายพันธุ์แม่แตง 3 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะก็มีอีก 3-4 สายพันธุ์รวมทั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ดังนั้นนะคะไม่ว่าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนพยายามที่จะวิเคราะห์ศึกษาในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ซึ่งฉันมองว่าจะเป็นต้นทางของการควบคุมการปลูกได้นะคะ ในประเด็นที่3ค่ะประเด็นนี้สำคัญมากค่ะนะคะ ภาคีอนุสัญญาเดี่ยวว่าด้วยยาเสพติดให้โทษที่ประเทศไทยนะคะเป็นสมาชิกของภาคี มีข้อบัญญัติกฎหมายนะคะที่จะต้องเกี่ยวข้องกับคอนเวนชันนี้โดยเฉพาะการระบุในมาตรา 28 เรื่องของการควบคุมกัญชาค่ะ โดยระบุไว้ใน3ประเด็นด้วยกันค่ะในประเด็นแรก ภาคีประเทศใดเพาะปลูกจะต้องควบคุมเช่นเดียวกับกฎหมายฝิ่นโดยอ้างถึงมาตรา 23 ในอนุสัญญาเดี่ยวนี้เช่นกัน และยกเว้นไม่ต้องบังคับสำหรับกัญชาเพื่ออุตสาหกรรม กัญชาเพื่ออุตสาหกรรมก็คือเส้นใยและเมล็ดนั่นก็คือกัญชงนั่นเองค่ะหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า industrial hemp และในประเด็นที่3ค่ะ กรณีที่มีการควบคุมจะต้องคำนึงถึงใบของต้นกัญชาที่มีปริมาณ THC พอสมควรด้วยจะเห็นได้ว่าอนุสัญญาเดียวได้คัดแยกกัญชงออกจากกัญชาค่ะ ในประเด็นของการควบคุมนะคะในมาตรา 23 ค่ะการควบคุมการปลูกกัญชาให้กระทำประหนึ่งเช่นเดียวกับฝิ่นค่ะต้องมีสถาบัน ที่ได้รับอนุญาตการเพาะปลูกการผลิตการแปรรูปการจำหน่ายการมีไว้ในครอบครองจะเห็นได้ว่ากัญชาและกัญชงถูกแยกออกจากกันนะคะถ้าสังเกตให้ดีๆตั้งแต่คอนเวนชั่นของอนุสัญญาเดี่ยวนี้แล้วค่ะ ในประเด็นที่4นะคะการไม่แยกกัญชงออกจากกัญชาได้ข้อสรุปว่าจะทำให้ง่ายต่อการปฏิบัติดิฉันไม่อยากจะมองไม่อยากจะให้คิดแค่เพียงว่าง่ายต่อการปฏิบัติแต่อยากจะให้เห็นประโยชน์และเงื่อนไข ที่ควรจะแยกออกจากกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปริมาณ THC ที่มีอย่างมากในกัญชาและมีไม่มากเลยนะคะมีจำนวนน้อยในส่วนของกัญชงแต่มี CBD มากกว่าค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะดิฉันก็ไม่ปฏิเสธผลการพิจารณาศึกษาในภาพรวมค่ะเนื่องด้วยห้วงเวลาและโอกาสนะคะในห้วงเวลานี้โดยขอฝากในโอกาสต่อไปค่ะด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆที่จะทำให้นะคะการจำแนกพืชทั้งสองอย่างนี้ง่ายและก็รวดเร็วขึ้นจึงเห็นสมควรที่จะเสนอให้มีการวางรากฐานกฎหมายไว้สำหรับอนาคตด้วยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าในวันนี้ค่ะ ยังคงเป็นกฎหมายฉบับเดียวกันก็ควรได้ระบุความแตกต่างของกัญชาและกัญชงแยกกันให้ชัดเจนในแต่ละหมวดแต่ละมาตราให้ครอบคลุมด้านต่างๆทั้งด้านการปลูกจำนวนพื้นที่ปลูกการใช้เมล็ดพันธุ์การกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมและการส่งเสริมการใช้ให้ชัดเจนค่ะ ที่สำคัญยิ่งขอให้แยกพืชกัญชงในส่วนของการเป็นพืชวัฒนธรรมและเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะของชาติพันธุ์ออกมาให้ชัดเจนด้วยค่ะ นะคะในส่วนของกระท่อมค่ะนะคะบทสรุปผู้บริหารก็มีข้อสรุปว่านะมีกฎหมายพืชกระท่อมพ.ศ. 2565 ออกมาบังคับใช้ก็ครอบคลุมดีแล้วดังนั้นการควบคุมการใช้พืชกระท่อมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดที่ฉันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนัยยะของพรบพืชกระท่อมก็มีนัยยะของเจตนารมณ์ที่จะส่งเสริมในเรื่องของเกษตรกรรมอุตสาหกรรมโดยที่มีข้อมูลระบุไว้ว่าสำนักงานอาหารและยาอนุญาตให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีกระท่อมเป็นส่วนประกอบต้องมีสารไมทราจินีนไม่เกินร้อยละ 0.2 มิลลิกรัมนะคะต่อวันนะคะที่ประชาชนจะรับได้ ดังนั้นจึงมองว่าการศึกษาวิจัยในเชิงลึกในระยะนี้ควรจะได้ทำเพื่อให้กฎหมายพรบฉบับนี้สอดคล้องกับการที่จะส่งเสริมให้เป็นนะคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้ด้วยตามนัยยะแล้วก็เจตนารมณ์ของกฎหมายค่ะก็ขอเรียนเป็นข้อมูลเพิ่มเติมต่อคณะกรรมาธิการและเพื่อนสมาชิกนะที่จะได้ร่วมกันขับเคลื่อนในสิ่งเหล่านี้เพื่อประโยชน์ประชาชนต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะ